สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่2เลยนะคะ ที่เราได้พบกันแล้วก็ สัปดาห์นี้ก็จะ ใช้ตารางสอนของวันอังคารนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะได้เรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ ไป เรื่อยๆนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็ สามารถดูย้อนหลังได้ทุกเวลานะคะลูกๆนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายนะคะลูกๆ ซึ่งลูกๆจะได้เรียนนะคะในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 นะคะ เป็นวันแรก แต่หลังจากที่เปิดดูไปแล้วเนี่ย ลูกๆก็สามารถที่จะเปิดดูได้ทุกเวลาเลยค่ะลูกที่ลูกต้องการที่จะดูหรืออยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือในกรณีที่ไม่เข้าใจก็เปิดดูได้อีกนะคะ นะคะคุณครูพิจีก็ ยังคงเป็นผู้สอนอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเรียนเราก็จะมา ทบทวนกันนะคะ การลบคืออะไรนะคะ การลบคือการนำจำนวนหนึ่ง หักออกจากอีกจำนวนหนึ่ง หรือการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน ซึ่งจำนวนที่เหลือหรือจำนวนที่เป็นผลต่างของสองจำนวนนี้ เรียกว่าผลลบ และใช้เครื่องหมายลบนะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นการแสดงการลบนะคะลูก เรามาดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1มีว่า ตัวตั้งคือ 456 นะคะ ลบด้วย ลบออกนะคะ ก็คือตัวลบ 124 นะคะ จะเท่ากับผลลัพธ์คือช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งเราจะต้องเป็นผู้ที่หาคำตอบตรงนี้ แสดงว่าเขาให้เราหาผลต่าง ผลต่างเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยนะคะ เพราะว่า คำว่าผลต่างก็คือส่วนที่เหลือจากการหักลบออกแล้วเนี่ยก็จะเป็นผลต่างนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้ตัวอย่างที่1คุณครูพี่จีจะใช้การกระจายนะคะ โดยนำเอาตัวตั้งนะคะมากระจายเป็น400บวก50บวก6นะคะ หลักร้อยครูพี่จีใช้สีฟ้าหลัก10ครูพี่จีใช้สีขาวและหลักหน่วยครูพี่จีใช้สีเหลืองนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องหมายลบนะคะนำมาแล้วเราจะ เอาตัวลบมาวางให้ตรงหลักกันนะคะก็คือ124นะคะ100ก็วางให้ตรงหลักร้อย20ก็วางให้ตรงหลัก10และหน่วยก็วางให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ คราวนี้เวลาลบลูกๆก็จะลบในหลักหน่วยก่อนนะคะคือหลักที่อยู่ขวามือของลูกๆเนี่ย เราจะทำการลบก่อนนะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ลูกๆก็ใส่ไว้ในหลักหน่วยตรงนี้นะคะ วิธีการลบค่ะลูกเดี๋ยวทำตามคุณครูพี่จีเลยนะคะ ให้ลูกๆเอา มือเนี่ยกำไว้แล้วก็เอามาไว้ที่ตัวเรานะคะลูกโดยนับจากตัวน้อยนะคะคือนับจาก4เนี่ยเอาไว้ในใจเลย นะ4เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราจะดีดนิ้วขึ้นมาทีละนิ้ว จนกว่าจะถึงเลข6ซึ่งเป็นตัวตั้งเนี่ย นะคะนั่นเราเรียกว่าผลต่างที่เราจะได้ก็คือการดีดนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่นั่นแหละคือผลต่างหรือผลลบนะคะ อ้าวพร้อมกันเลย เอา4ไว้ในใจกำนิ้วไว้ลูกพอ4เสร็จดีดนิ้วขึ้นมาลูก5แล้วก็6ลูกๆดีดนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่คะ2นิ้วแสดงว่านี่แหละคือคำตอบในหลักหน่วยนะคะก็คือ2นะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปในหลัก10นะคะเราสมมุติเลขให้นิ้วของเรา1นิ้วเนี่ยมีค่า10ก็ได้นะคะ โดย ให้เราเอา20ไว้ในใจนะคะ แล้วนับต่อไปจาก20ลูกๆเคยนับแล้วใช่ไหมคะลูกการนับเพิ่มทีละ10นับจาก20แล้วก็30 40 50ลูกดีดนิ้วขึ้นมากี่นิ้วลูก3นิ้วแสดงว่านิ้วแต่ละนิ้วของลูกมีค่า10ใช่ไหมคะเรานับเลย10 20 30แปลว่า ผลลัพธ์ของลูกคือ30เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถูกต้องไหมคะ ต่อไปค่ะ หลักร้อยนะคะตรงนี้400ลบ100ก็สมมตินิ้วของเรา1นิ้วมีค่า100นะคะ เราจะนับต่อจาก100ตรงนี้กับนิ้วไว้เลยลูก100 200 300 400เป็นไงคะ ดีดนิ้วขึ้นมากี่นิ้วลูก3นิ้วทุกนิ้วมีค่านิ้วละ100นับเลย100 200 300แสดงว่าผลลัพธ์ของเราหรือผลต่างของเราเนี่ย จะต้องได้300นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช่ไหม ถูกต้องนะคะ ตรงนี้เราได้ผลลัพธ์หรือผลลบออกมาเนี่ย หรือผลต่างออกมาเนี่ย เป็น300บวก30บวก2นะคะซึ่งยังอยู่ในรูปของการกระจายเดี๋ยวเราจะนำจำนวนเหล่านี้นะคะไปเขียนเป็นจำนวนนะคะ ได้332ซึ่งเราจะตอบเป็นเลขไทยนะคะ ว่า332นะคะ อันนี้เราเรียกว่าการลบในรูปของการกระจายนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างที่2ของครูพิจีก็คือ ตัวตั้งคือ964ลบ ตัวลบคือ351เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูวิธีทำค่ะตัวอย่างที่2จะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะ นะคะเราจะมีการวางหลักค่ะลูกมีคำว่าหลักหน่วยอยู่ขวามือของลูกๆนะคะขวามือของลูกๆคือ ขวามือด้านขวามือเลยนะคะ ต่อไปตัวอักษรสีขาวนะคะจะเป็นหลักสิบวางอยู่ตรงกลางเลยนะคะและตัวอักษรสีฟ้าจะเป็นหลักร้อยวางอยู่ซ้ายมือนะคะ ต่อไปค่ะเราจะนำตัวเลขในตัวตั้งเนี่ยมาเขียนให้ตรงกับหลัก หลักหน่วยก็สีเหลืองนะคะหลักสิบก็สีขาวและหลักร้อยก็สีฟ้านะคะเดี๋ยวเรามากระจายนะคะ หลักหน่วยสีเหลืองสีเลข4เลข6อยู่ในหลัก10และเลข9อยู่ในหลักร้อยนะคะหลังจากนั้นก็ นำเครื่องหมายลบนะคะมาวางให้ตรงจุดของเครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็นำตัวลบนะคะมาวางให้ตรงหลัก เลข1ก็หลักหน่วย เลข5ก็หลัก10และเลข3ก็หลัก ร้อยนะคะคราวนี้เราจะไม่มีตัวเลขที่วุ่นวายมากนะคะเราก็จะต้องลบจากหลักหน่วยซึ่งอยู่ขวามือสุดเหมือนกันเลยค่ะลูก เอาละค่ะการลบพี่จีบอกแล้วเราไปที่ตัวน้อย ดีดนิ้วขึ้นมาให้ได้เท่ากับตัวมากที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะที่ตัวตั้งนี้พร้อมนะคะ กำมือไว้นับ1นับให้ถึง4นะคะกำมือไว้1 2 3 4กี่นิ้วคะลูก3นิ้ว นะคะต่อไปหลัก10ค่ะลูก6ลบ5กำนิ้วไว้แล้วนับ5ในใจค่ะ5ดีดนิ้วไปค่ะ6แปลว่า เราต่างกัน1นิ้ว ถูกต้องค่ะ ต่อไปหลักร้อย9ลบ3นะคะนับจาก9ให้ถึง3กำไว้ค่ะกำเสร็จก็4 5 6 7 8และ9ลูกดีดนิ้วขึ้นมากี่นิ้วลูก6นิ้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบกัน ถูกต้องนะคะ คำตอบของเราคือ600เรารู้ได้ไงว่า600ลูก6อยู่ในหลักร้อยก็มีค่า600นะลูกนะ1อยู่ในหลัก10ก็มีค่า10และ3อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า3นะคะคำตอบของเราคือ613นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เวลาลูกๆเขียนเลขไทยนะคะลูกๆดูเลข6นะคะม้วนหัวเสร็จก็ หยักไปทางซ้ายมือนะคะปลายเนี่ยจะชี้ไปด้านซ้ายมือของลูกๆนะคะ แต่ถ้าเป็นเลข9ปลายจะชี้ไปทางขวามือนะคะจะแตกต่างกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ระวังการเขียนที่สับสนนะคะลูกๆนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่3กันนะคะตัวอย่างที่3มาแล้วนะคะ คราวนี้ตัวอย่างที่3ลูกๆจะสังเกตเห็นว่าตัวตั้งมีกี่หลักคะลูก3หลักคือ1 2และ3ตัวลบมีกี่หลักคะลูก2หลักคือ1และ2ไม่เป็นไรค่ะจะมีกี่หลักก็ไม่ต้องสนใจค่ะเพราะว่า หลักใด ลบกันก็หลักนั้นเท่านั้นค่ะหลักอื่นจะมาลบหลักที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ได้คือเราต้องลบเลขให้ตรงหลักกันเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาดูว่าที่พี่จีอธิบายเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ วิธีทำค่ะตัวตั้งคือ796นะคะตัวเลขยังเป็นสีที่แตกต่างกันอยู่เพราะว่าเราจะใช้สีที่ต่างกันเพื่อให้ลูกเห็นถึงความที่ มันมีค่าที่ต่างกันด้วยนะคะ796ก็เป็นตัวตั้งก็หยิบมาก่อนเลยค่ะลูก796วางไว้แล้วก็การลบก็ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ ส่วนหลักส่วนตัวลบนะคะซึ่งมี2หลักจะมีหลักหน่วยและหลักสิบเวลาลบก็ต้องวางให้ตรงหลักหน่วยและหลักสิบเท่านั้นนะคะไม่ใช่มาวางชิดหลักตรงหลักร้อยตรงนี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่า มันอยู่คนละหลักกันจะเอามาลบกันไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ4 4อยู่ในหลัก10ก็ต้องวางให้ตรง9ในหลัก10นะคะ คราวนี้เราจะเริ่มลบหลักไหนก่อนคะลูก หลักหน่วยก่อนนะคะ6ลบ5ค่ะเอา5ไว้ในใจค่ะ ดีดนิ้วขึ้นมาให้ถึง6ค่ะ5แล้วก็6เราดีดขึ้นมา1นิ้วนะคะ เป็นไงคะตรงไหมตรงกันต่อไปหลัก10ลูก9ลบ4มีผลต่างเนี่ยคือ นับจาก4ให้ถึง9เอากำนิ้วไว้4ลูก4แล้วก็5 6 7 8 9กี่นิ้วคะลูก5นิ้วนะคะดูซิตรงไหมโอเคตรงอีกแล้วคราวนี้7ตัวนี้ ไม่มีตัวใดโดนมันลบออกใช่ไหมลูก แปลว่าตัวหน้าของเลข4ในหลัก10เนี่ยคือเลข0อยู่ในหลักร้อยซึ่งเลข0เนี่ยจะมีค่าไหมลูก ไม่มีเพราะฉะนั้นตัวใดก็ตามไปลบเลข0ก็จะมีค่าเท่ากับตัวเดิมตัวนั้นแหละเพราะฉะนั้น7ไม่มีตัวลบ7จึง เป็นตัวที่ สามารถยกมาไว้ในคำตอบที่หลักร้อยได้เลยนะคะ จำนวนนี้อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า 751นะคะไม่ใช่อ่านว่า751นะคะไม่ใช่1จะอ่านว่า1ก็ต่อเมื่อ1เป็นเลขหลักตัวเดียวหรือหลักหน่วยที่มีตัวเดียว ไม่มีหลักสิบหลักร้อยมาเกี่ยวข้องนะคะแต่ถ้ามีหลักสิบหลักร้อยมาเกี่ยวข้องหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย1ตัวสุดท้ายนี้ในหลักหน่วยเนี่ยจะต้องอ่านว่าเอ็ดนะคะอ่านใหม่ค่ะว่า751นะคะลูกเก่งมาก เดี๋ยวเรามาดูเลขไทยนะคะเวลาตอบเราต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะลูก โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปดูนะคะสรุปเรื่องของการลบนะคะ การลบจะประกอบไปด้วยตัวตั้ง เครื่องหมายลบ ตัวลบเครื่องหมายเท่ากับและผลลบนะคะซึ่งตัวตั้งเนี่ย จะมีค่ามากที่สุดนะคะ ทำไมถึงมีค่ามากที่สุดเพราะถ้าเราไปลบออกแล้วและเรายังมีผลลบเหลืออยู่เนี่ยแปลว่า ตอนนั้นเรามีมากใช่ไหมคะถ้าเราเช่นเรามีเงิน10บาทไปซื้อขนม1บาทเราก็ยังมีผลก็ยังมีเงินทอนมา9บาทก็แปลว่าเรามีเงินมากกว่า9บาทถูกไหมคะลูก คราวนี้เรามาดูหลักการลบนะคะที่เราจะสรุปได้ในวันนี้ก็คือ หลักการลบไม่มีการกระจายนะคะ ข้อที่1ต้องวางเลขให้ตรงหลักก่อนเสมอโดย วางจากหลักหน่วยทางขวามือนะคะ ถัดมาเป็นหลักสิบ ตรงกลาง และหลักร้อยจะอยู่ซ้ายมือสุดนะคะ 2. เริ่มลบเลขจากหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้ใส่ในหลักหน่วย 3. แล้วนำเลขในหลักสิบมาลบกัน ได้ผลลัพธ์ใส่ในหลักสิบนะคะ 4. นำเลขในหลักร้อยมาลบกัน ได้ผลลัพธ์ใส่ในหลักร้อยนะคะ เอาละเมื่อเด็กๆจำหลักการนี้ได้แล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งที่ต้องจำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หลักใดไม่มีตัวลบ สามารถดึงตัวเลขในตัวตั้งของหลักนั้น มาใส่ในช่องผลลัพธ์ของหลักนั้นได้เลยอันนี้มีตัวอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะคุณครูพิจิก็ได้ทำให้ลูกๆดูแล้วนะคะ คราวนี้ เราก็จะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ จะมีกี่ข้อนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ ให้ลูกๆได้มองเห็นโจทย์ไปด้วยนะคะ สังเกตง่ายๆว่า ตัวเลขแต่ละหลักเนี่ยครูพิจิจะใส่สีให้นะคะเพื่อไม่ให้ลูกๆเนี่ย สับสนนะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้สีเลยแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเรียนเราก็ต้องฝึกใช้สีก่อนเพื่อให้ลูกๆเนี่ย ได้แยกแยะนะคะในสิ่งที่ เราเนี่ย ได้ทำกันมานะคะ เอาล่ะค่ะคราวนี้ เราจะมาเริ่มที่ข้อที่1นะคะ ข้อที่1 725ลบ404นะคะ เราจะเริ่มลบจากหลักไหนคะลูก หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยของเราคือเลข5และเลข4นะคะ เราจะเริ่มนับจากตัวน้อยกำนิ้วไว้ค่ะลูกนับจาก4ให้ถึง5นะคะเอาเริ่มเลย4แล้วก็ดีดนิ้วขึ้นมา นับต่อเป็น5นะคะแสดงว่า5ลบ4จะเหลือ1วางไว้ขวามือสุดของคำตอบนะคะวางไว้ขวามือสุดของช่องคำตอบเพราะหลักหน่วยต้องอยู่ขวามือสุดใช่ไหมลูก ต่อไปค่ะ หลัก10คือ2ไปลบ0นะคะ2ลบ0ก็คือคุณครูพี่จีบอกเลยว่า อะไรก็ตามมาลบ0ก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวมันเองหรือเลขนั้นเองนะคะ ต่อไปหลักร้อย7ลบ4นะคะนับจาก4เลยค่ะกำเลยนับจาก4ให้ถึง7 4แล้วก็5 6 7ดีดนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่ลูก3นิ้วนะคะโอเคคำตอบของลูกคือ321นั่นเองนะคะ ไปข้อ2เลยค่ะ987ลบ315นะคะ7ในหลักหน่วยลบ5ในหลักหน่วยนะคะ นับจาก5เอากำนิ้วไว้ลูก5ไปถึง7นะคะ5แล้วก็6 7ได้2นั่นเอง ต่อไปหลัก10ค่ะ8ลบ1นับจาก1ให้ถึง8ค่ะลูกเอากำนิ้วไว้1แล้วก็1แล้วก็เท่าไหร่ลูก1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8ลูกๆดิดขึ้นมากี่นิ้วลูก7นิ้ว นั่นคือคำตอบนะคะส่วนข้อต่อไปหลักร้อยนะคะ900ไปลบ300นะคะนับจาก3ให้ถึง9เลยนะคะกำนิ้วไว้ลูก3แล้วก็4 5 6 7 8 9กี่นิ้วลูก6นิ้วนะคะโอเค6นิ้วแล้วก็มาดูคำตอบเป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูกๆช่วยกันคิดพร้อมคุณครูพี่จีนะคะจะได้ฝึกฝนไปด้วยนะคะลูก ต่อไปค่ะข้อที่3 549ลบ30นะคะ เราเอาหลักหน่วยคือ9ไปลบ0พี่จีเชื่อว่าหลายคนตอบได้แล้ว9ลบ0ได้เท่าไหร่ลูก ได้9เพราะ9ไม่ได้ลบใครไง9ลบ0ก็คือไม่ได้ลบออกนั่นเองนะคะ ต่อไปหลัก10นะคะ4ลบ3นับจาก3ให้ถึง4เลย3แล้วก็4 1นิ้วก็ตอบ1นั่นเองนะคะ เอาละทีนี้หลักร้อยไม่มีใครลบด้วยอะลูก เป็นไงคะ เราสามารถเอาคำตอบมาใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ4นะคะ988ลบ623นะคะ8ลบ3ก่อนก็คือเอา3ไว้ในใจนะคะแล้วก็ดีดนิ้วไปจนถึง8นะคะ3แล้วก็4 5 6 7 8กี่นิ้วลูก5นิ้วนั่นเองนะคะ ต่อไปหลัก10ก็8ไปลบ2นะคะนับจาก2ให้ถึง8กำนิ้วไว้เลย2แล้วก็3 4 5 6 7 8กี่นิ้วลูก6นิ้วนะคะโอเคถูกอีกแล้ว หลักร้อยคือ9ลบ6ค่ะลูกนับจาก6ให้ถึง9เลย6แล้วก็7 8 9กี่นิ้วลูก3นิ้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาอ่านจำนวนนี้นะคะว่าอ่านว่าเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราหาคำตอบให้เสร็จก่อนเลย ต่อไปข้อ5นะคะข้อสุดท้ายของวันนี้แล้ว6นะคะอ่านก่อน486ลบ56นะคะ ข้อนี้จะมีหลักร้อยของตัวลบหายไปอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจค่ะเราก็ลบไปทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ6ในหลักหน่วยลบ6ในหลักหน่วยเหลือ0นั่นเองเพราะตัวมันเองลบตัวมันเองก็ต้องเหลือ0นะคะหรือไม่มีค่าอะไรแล้วนะคะ ต่อไป8ลบ5นับจาก5ถึง8ค่ะกำนิ้ว5แล้วก็6 7 8นะคะเราดีดขึ้นมา3นิ้ว ได้คำตอบเป็นเลข3ต่อไป4 4ในหลักร้อยไม่มีตัวลบด้วยใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงโดดมาอยู่นี้ได้เลยนะคะตอบ430นะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะในคำตอบของข้อที่1ลูกๆอ่านพร้อมกันเลยค่ะ321ข้อที่2 672ข้อที่3 519ข้อที่4 365และข้อที่5 430เป็นยังไงกันบ้างคะทีนี้ เข้าใจกันบ้างไหมลูก เอาละค่ะถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะเล่ม1ของป.2 นะคะ มาดูการบ้านวันนี้กันนะคะ การบ้านของลูกๆจะอยู่ที่หน้า61นะคะ 2.10 นะคะการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย แบบแรกนะจ๊ะเป็นแบบ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะซึ่งจะมีการวางตรงหลักอย่างเรียบร้อยเลยนะคะลูกจะต้องวางไปจากหลักขวามือก่อนนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยและเวลาลบลูกก็ต้องลบไปจากหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยจากขวามือไปซ้ายมือตามลำดับนะคะหน้านี้มี4ข้อนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะหน้านี้จะเป็นการท้าทายความสามารถมากเลยเพราะ ไม่มีการบอกเลยว่ามีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยตรงไหนนะคะแต่ เราเรียนมาแล้วเรารู้แล้วนะคะ ว่าหลักทางขวามือของเราคือหลักหน่วยตรงกลางคือหลัก สิบและซ้ายมือสุดคือหลักร้อยเวลาเราลบเราต้องลบจากหลัก หน่วยและหลักสิบและหลักร้อยจากขวามือมาซ้ายมือตามลำดับนะคะหน้านี้มีทั้งหมด6ข้อนะคะคุณครูพิจิเชื่อเลยว่าลูกๆต้องถูกหมดทุกข้อแน่ๆเลยนะคะ เอาละค่ะอีกหน้าเดียว หน้านี้ เป็นการท้าทายลายมือของลูกด้วยนะคะ หน้านี้จะถูกหมดหรือถูกไม่หมดขึ้นอยู่กับ การคัดลายมือที่สวยงามด้วยนะคะ นี่นะคะเหมือนข้อนี้ก็คือตัวตั้งนะคะ347เนี่ย ก็ไปวางให้ตรงหลักเลยคือ347และตัวลบไม่มีหลักร้อยตรงนี้ก็ไม่ต้องวางนะคะเราไปวาง21ไว้ตรงนี้และเวลาลบก็หลักหน่วยหลัก10และหลักร้อยนะคะแล้วตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ เด็กๆคงจะเข้าใจขึ้นมากใช่ไหมคะแต่ถ้าลูกๆยังไม่เข้าใจนะคะก็ไม่ต้องตกใจค่ะสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ทุกวันเวลาที่ลูกๆอยากจะหาความรู้นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ การเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะเราจะสามารถดู แล้วดูอีกนะคะดูซ้ำๆได้บ่อยๆนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าลูกๆที่น่ารักของคุณครูนะคะจะทำการบ้านและหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนคลิปออนไลน์ เพียงเท่านี้ เราจะพบกันใหม่อีกครั้งในอาทิตย์หน้านะคะก็ คอยติดตามชมกันต่อนะคะลูกๆนะคะแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ